เป็นที่อัศจรรย์ไม่คาดฝันว่าจะมีผู้รู้เห็นธรรมของพระพุทธเจ้าภายในใจอย่างประจักษ์โดยไม่เนิ่นนานนัก คือผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตามหาพุทโธและประสบธรรมคือความสงบสุขทางใจจากการนึกบริกรรมพุทโธตามวิธีที่ท่านบอก และได้มาเล่าความเป็นไปของจิตให้ท่านฟังอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านพระอาจารย์มั่นก็ได้อธิบายเพิ่มเติมให้เขาไปทำต่อ ปรากฏว่าได้ผลอย่างรวดเร็วและยังสามารถรู้ใจของผู้อื่นได้อีกด้วย นับแต่นั้นมาคนในหมู่บ้านต่างก็เกิดความสนใจและพากันภาวนาพุทโธเพิ่มขึ้นไปตามๆกัน และมีอยู่หลายคนในหมู่บ้านทั้งหญิงชายที่ภาวนาเป็นและได้รับความร่มเย็นในรสพระธรรม แต่มีเขาคนนั้นที่เก่งกว่าเพื่อน ลำดับต่อมาสิ่งที่เคยขาดแคลนแสนอัตคัดก็กลับกลายเป็นความสมบูรณ์ขึ้นมาตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นทางจงกรมกุฏิที่พักที่ฉัน พวกเขาพร้อมใจกันทำถวายท่านเองจนเป็นที่เรียบร้อยไปหมด โดยที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากบอก